สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับ Sun2day เช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำอาชีพ Creator หรือว่าพ่อค้านั่นเองนะครับ ในสายพ่อค้าก็มี 2 สายนะครับ จะมีสาย sup และก็สายกายภาพนะ ส่วนในอาชีพ 300 ในสายพ่อค้านะครับ ก็จะมีอาชีพ Lapidary แล้วก็ Metal Worker นะครับ อาชีพแรกนะครับผมก็จะแนะนำอาชีพ Lapidary นะครับ ก็เป็นคลาส 300 อาชีพแรกนะ status นะครับมันก็จะเพิ่มให้มาก็มีค่า INT ประมาณ 300 แล้วก็ค่า DEX อีก 400 นะครับ ส่วนในคลาสพ่อค้านี้นะครับผมเล่นสาย STR นะผมไม่ได้เล่นสาย INT นะครับผมก็ลง STR แล้วก็ค่า DEX ไปนะครับ แต่ถ้าหากใครอยากจะเล่นสาย INT หรือว่าสายเวทก็เราก็ควรที่จะอัพ INT แล้วก็ DEX ครับ แล้วสกิลส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นสกิลประมาณนี้นะผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ นี่เลยครับ โดยประมาณนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลอง damage ในชั้นดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทดลอง damage ในชั้นที่ 38 นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะลองกดสกิลแรกนะ เป็นสกิลประจำอาชีพมาเลยนะครับ ก็จะเป็นสกิลที่แบบว่าช่วยเสริมครับ ช่วยเพิ่มธาตุนะ อัปเกรดธาตุนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ผมแตะนะ ด้านบนนะ ใต้หลอด mana นะครับ มันเพิ่มทุกธาตุเลยนะครับ เป็นแบบว่าเพิ่มความแรงครับช่วยเสริมนะ เสริมธาตุครับ นี่ครับ อีกสกิลหนึ่งก็แรงใช้ได้เลยนะครับ ถ้าใครลง INT นี่แบบว่าน่าจะโหดมากๆเลยนะครับ สกิลนี้ก็ใช้ได้ครับ แล้วก็ฮิวตัวเองด้วยนะ ทิ้งท้ายด้วยการฮิวตัวเองนะ แล้วก็สกิลที่โกงมากที่สุดนะครับ ก็คือสกิลปากดนะ เราปากรดแล้วก็ทำ damage ใส่นะ โอ้โห ผมบอกได้เลยว่าแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีสกิลนี่ครับ ต้นมะม่วงนะครับ เดี๋ยวดูมะม่วงมันร่วงนะ damage แรงใช้ได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองแบบว่ากด auto นะครับ ให้ทุกคนดูนะว่าสายนี้มันน่าเอาใช้ฟาร์มหรือเปล่า ผมว่าก็ใช้ฟาร์มได้นะครับ แต่ว่านะครับผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ใช้อีกสายหนึ่งครับฟาร์มน่าจะดีกว่านะ สายนี้อาจจะฟาร์มช้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีสกิลที่ไม่มี cooldown นะ แต่ก็มีสกิลน้ำแข็งบ้างนะครับ ที่แบบว่ามัน cooldown น้อยนะ แล้วก็สกิลปากรด สกิลปาไฟนะครับ อาชีพพ่อค้าก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ สกิลที่น่าสนใจก็เป็นสกิลที่แบบว่าช่วย support นะครับ support ตัวเองแล้วก็ support เพื่อนๆนะ ซึ่งเป็นอาชีพที่แบบว่าเกรียนใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยอาชีพนี้ฟาร์มยากมากๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับทุกสายสามารถฟาร์มได้ง่ายๆนะ เพราะว่า damage แรงมากนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูสกิลแรกกันอีกครั้งนะครับ มันไม่ได้ทำ damage นะ แต่ว่าช่วยเสริมธาตุนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกอาชีพหนึ่งแล้วกันนะครับ อ๋อผมลืมไปนะครับ ส่วนอาชีพ Lapidary นะครับ มันก็ใช้ค้อนอย่างเดียวนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูอาชีพ Metal Worker นะ เรามาดูค่า status นะครับว่ามันเพิ่มอะไรมานะ ค่า status ของอาชีพ Metal Worker นะครับ มันก็ ช่วยเพิ่ม STR แล้วก็ค่า main แล้วก็ค่า Dex มานะครับ ช่วยเพิ่ม 3 อย่างนะเห็นไหมครับ ค่า STR ก็เพิ่มมาประมาณ 300 นะ แล้วก็ค่า main ก็ประมาณสัก 200 กว่าๆแล้วก็ค่า Dex อีก 400 ครับ ส่วนสกิลนะครับผมก็จะให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่ามีสกิลอะไรบ้างนะ ประมาณนี้ครับทุกคนในคลิปนี้ก็เสียงอาจจะแหบๆไปสักหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนในอาชีพ Metal Walker นะครับเราก็ต้องใส่อาวุธขวานนะทุกคนนะ แล้วขวานที่ผมใส่ธาตุไฟนะครับ เพราะว่าสกิลที่ไม่มี cooldown มันเป็นสกิลธาตุไฟนะ ผมก็เลยใส่แบบว่าธาตุไฟเสริมเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะแนะนำนะสกิลแรกนะ สกิลแรกเราสามารถกดได้ตลอดนะครับ กดทีละครั้งนะครับ แต่ว่ามันจะเปลือง mana สักหน่อยนะ ถ้ากดทีละครั้งมันจะแบบว่าไม่มี cooldown นะครับ แต่ถ้าว่าเรากดติดต่อกัน 3 ครั้งนะครับ มันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดูนะครับทุกคน 1 2 3 นี่ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่ว่าเราสามารถกดทีละครั้งก็ได้นะครับ แต่ว่าเรากดใช้ได้เรื่อยๆนะ แต่ว่า mana เนี่ยเปลืองมากๆนะครับ เพราะว่ามันกิน mana มากเลยนะ นี่ครับ กดครั้งหนึ่งก็กิน mana ไป 800 เลยนะ ถือว่ากินเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะใช้ combo ก็ต้องแบบว่ากด 3 ครั้งติดนะครับทุกคน ในอาชีพพ่อค้านะครับ ถ้าใครเล่นนะ น่าจะรู้นะว่าสามารถทำยาได้นะครับ ยาขวดสีเขียวแล้วก็ยาขวดสีฟ้านะครับทำมาจากลูกไม้สีฟ้าแล้วก็ลูกไม้สีแดงนะ ส่วนอาชีพ Battle Walker นะครับ มันก็จะทำยาสีฟ้านะ หรือว่า mana นั่นเองนะครับ ส่วนอีกอาชีพหนึ่งนะครับ Lapidary นะครับ มันก็ทำยาสีเขียวนะครับ หรือว่าเติมเลือดนั่นเองนะ มาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปลองสกิลกันดีกว่านะในชั้นที่ 38 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสกิลแรกกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดครั้งหนึ่งนะครับทุกคน โอ้โหกดครั้งหนึ่งก็มอนตายเลยนะ แต่ว่าเปลือง SP ชิบหายเลย มาต่อไปผมจะลองกด 3 ครั้งติดนะครับ combo นี้ก็แรงใช้ได้นะทุกคน ส่วนในคลาสนี้ก็เหมาะสำหรับสาย STR นะ สาย STR Dex นะครับ เลือดก็ให้มาประมาณ 420,000 นะ เดี๋ยวมาดูสกิลต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ตามด้วยสกิลนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวผมลองสกิลนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน นี่ไง นี่ครับ combo ประมาณนี้นะครับ ถือว่าแรงใช้ได้นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะให้มัน auto hunt ให้ดูสักหน่อยนะครับทุกคน เห็นไหมครับ ถ้ามัน auto hunt มันก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในอาชีพนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรแนะนำมากมายนะ ถ้าใครอยากจะเล่นสาย INT ก็ลง INT เลยนะครับสำหรับอาชีพแรกนะ Lapidary นะครับ แต่อาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพ Metal Walker นะครับเป็นอาชีพสายกายภาพครับผมก็เลยลง STR แล้วก็ค่า Dex นะแต่ว่าค่า status ที่มันให้มาก็ STR 300 แล้วก็ Main 200 แล้วก็ Dex อีก 400 นะครับสำหรับผมแล้วนะครับอาชีพทุกอาชีพผมว่ามันมีเสน่ห์แล้วก็น่าเล่นทุกอาชีพเลยครับผมก็เลยลองเล่นทุกอาชีพแล้วก็มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าเพื่อนๆจะชอบอาชีพไหนนะครับแล้วก็เป็นทางเลือกนะครับให้ทุกคนนะเลือกเล่นนะครับว่าเราอยากจะเล่นอาชีพไหนแล้วก็อาชีพไหนเหมาะกับเรานะครับส่วนอาชีพนี้นะครับผมก็มีการแนะนำให้เพื่อนๆได้ประมาณเท่านี้ครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงผมก็ขอฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปผมด้วยนะครับถ้าใครแชร์ให้เพื่อนๆได้ก็ช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคอเกมนะในคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ